ผมจะให้พี่ชายผมเนี่ยมาทำการสุ่มไก่ตันให้ผม คือตอนกูสุ่มปกติเนี่ยกูจะได้รหัสหนึ่งบางทีกูก็ไม่ได้เลยนะ
ฮะ
กูเคยสุ่มแบบ10รหัสกูได้รหัสเดียว
ผมบอกเลยว่า
แต่บางทีนะพี่กูสุ่ม5รหัสได้1
อ่ะแล้วแต่ทีบางที
10รหัสได้2อะไรเงี้ยแล้วแต่
มันสุ่มกี่บาทเนี่ย
สุ่มก็คือถ้าหากว่ามันมีตู้การันตีอยู่แค่200
อ๋ออันนี้แมมมอสช็อปใช่ไหม
แม่มอสช็อปบอกก่อนว่าถ้าสมมติมึงสุ่ม200เนี่ยมึงมีโอกาสได้เผ่ามังกร V4 tier 10ไอ้สัสมึงดู
ก็ดีอะ
เผ่ามังกรไฟออร่าเป็นไง
สวย
นี่ตัวนี้เลยได้ตัวมีโอกาสได้ตัวไฟอย่างนี้เลย แต่กูถามว่าเรื่องนี้มัน
อันนี้คือ Roblox อ่ะ
ใช่มันเป็น Roblox Map Blox Fruits Blox Fruits
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว อ๋อ Blox Fruits ก็คือกล่องผลไม้
BLOX Block
อ๋อ The Box
The Block
ของดอลลี่ดอลลี่โรส
คือ ผมจะสุ่มแค่5รหัสละกัน
ใช่
ผมจะเอาสักความจริง10บาทก็สุ่มกันได้นะลองไปเล่นกันดูตัว10บาทแต่ผมเบื่อละ10บาทผมเอา60ละกันเพราะ60มันมีโอกาสได้เผ่า V4 10สุ่มเผ่า แต่ได้แน่ๆ
สุ่มไม่เผา
มันสุ่มมียกมันแล้วแต่ดวงนะพี่
โอเค
บางทีอาจจะไม่ได้ V4 ก็ได้ไง
ใช่
อันนี้2รหัสให้พี่เป็นคนซื้อให้
ครับผม
ซื้อไปเลย2
กดบวกอ่ะ
กดบวก1เปลี่ยนเป็น 2 แล้วกดซื้อได้เลย120เอง
อ๋อนี่กดบวกได้เลย คุณเชื่อในพญานาคบอ
เสื้อกูเสื้อมึง
ว่าตาม
ว่ามาพี่
ฮีเมนหึน
ฮีแมนทึน
ดมลูฮี
ดมลูฮี
ฮีเมนคลาว
ฮีแมนคลา
yes เฮ้ย
เดี๋ยวลองมาเข้าเอาอินเอาแล้วไปสุ่มดาบคู่ให้กูอีก
กูสุ่มได้เลยเหรอ
สุ่มได้รหัสเลยก็คือมันสุ่มได้รหัส 100% หยีแต่จะได้
อ๋อโอ้โหเชื่อเฮ้ย 100%
V4 ไหมนี่คือดวง
อ๋อ
แต่เนี่ยผมขอ3
3อ่ะ
ขอ3แค่
ไป
3 270 บาทเอง
โซเบ
เฮ้ยแล้วทุกรหัสกูแจกหมดนะ
เนาะเอาละครับ
กูแจก แจกหมดเลย
แจกบทครับไก่จัน
คือใครจะได้ V4 กี่รหัสอยู่ที่พี่หยีเลยอันนี้แล้วแต่ <laughs> อยู่ที่มึง
สัตว์เอ้ยอยู่ที่กูละ
เด็กจะด่ามึงแล้วทีละ
มึงอยากจะได้ V4 หรือ V ออสบอกกู
โอ้ยอยากได้ V
กึ๊บว่าตาม
ไปครับ
กึ๊บ
กึ๊บ
ซัม
ซ้ำ
ต้าด็อกเล
ตาล็อกเล็ก
ส เฮ้ ย
ได้5รหัสละโอเค
โอเค
เดี๋ยวต่อไปกูเป็นคนส่งเอง
เยี่ยม
ต้องขอบคุณพี่หยีมากอย่าลืมติดตาม TikTok พี่หยีด้วย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแม่งจะได้รหัส V4 กันกี่รหัสนะครับท่านผู้ชม โอเคนะ
ใช่
เนี่ยบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะพี่
ก่อนจะบ๊ายบายผมอยากจะฝากด้วย
ฝากว่า
ส่วนซอมบี้รัต เกมเกี่ยวกับอนิเมะครับในมือถือทุกอย่างอยู่ในซอมบี้รัต
ตามด้วยตามด้วย
อ๋อตุ่มตามตุ้มติ้มเกี่ยวกับเกมที่ผู้หญิงนมสวยๆเยอะๆเข้าไปเล่นครับ
อุ้ยวัตลิงเวฟคุกกี้รัน คุกกี้รันคิงดัมก็มี
โอ้คุกกี้รันคิงดอมคิงดอมนี่ไม่ใช่ยี่ห้อถุงยางเดียวนะครับเขาคือชื่อเกมคุกกี้รันคิงดอม
คืออะไรครับ โอ้โห
เจอกัน As on the beach
อย่าลืมไปครับผมติดตามเฟซพี่หยีพี่หยีจะไปเดอะบีชโชว์ ไอ้เหี้ยล่าสุดโดน 2-1 ซึมเลยท่าน
เดี๋ยวคุณไปรับผมบ้านเจ้าก๊อฟแล้วกัน
ได้ เดี๋ยวผมทำการก๊อปทั้ง5รหัสนี้มาเลยนะครับผมนะแล้วก็ไปใส่ Notepad ไว้สคริปต์โอเค ทีนี้ก็เข้า Roblox เลยเอารหัสแรกก่อนเนาะรหัสแรกที่ พี่หยีได้ทำการสุ่มให้ผมนะครับผมนะโอเคมา login ไปก๊อปวางโชว์สดแล้วแจกทุกรหัสนะได้รหัสไหนแจกรหัสนั้นขอหน่อยอย่างน้อยพี่หยีสุ่มมาเนี่ยนะครับให้ได้ V4 รหัสแรกจะ V4 ไหมขอแค่ V4 6หมัดดาบคู่เอาแค่นั้นแหละนะครับผมอันนี้คือเป็น6หมัดใช่ไหมที่พี่หยีสุ่มตู้6หมัดอ่ะโอเค ได้เป็นไรครับผมเข้าไปครับสกิกปักเป้เข้ามาครับผมนะปึ๊บโอ้โหได้เป็นไอ้นี่ว่ะไม่ใช่6หมัดแต่คือสามารถไปทำ God Human ได้แน่เลยอันเนี้ยโอ้ยหมัดสายฟ้านี่ก็ชอบนะผมชอบอยู่นะ แต่เอาไปถ้าเอาไปทำ God Human ได้ไม่ทำได้อุ้ยแมกมาลาวาตื่นอุ้ยเฮียตื่นด้วยผม ตื่นปะ อุ้ยตื่นแน่เลยเนี่ย อุ้ยตื่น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 อันนี้ตื่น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 เว้ย อันนี้ตื่นอันนี้ตื่นดาบคู่มัสลี่ครบไอสัตว์6หมัดได้ดาบคู่กูอิ่มละ26 ล้านเงินอุ้ย fragment 56,000 item มีอะไรบ้างอู้เคี้ยวไอสัตว์ ดาบคู่เคี้ยวกีตาร์โอ้โหบ้านมึงตาเชย ผลคิสเนะไอ้เหี้ยเอาดีๆ พี่หยีมึงสุ่ม6หมัดได้เหี้ยอะไรคิสเนะไว้สัตว์ จริงปะเนี่ย เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงไม่ติงนางท่านผู้ชม เฮ้ย จริงๆเก็บก่อนกูเก็บก่อน กูเก็บก่อนอู้ใครได้ไปอิ่มเลยอะคิสเนะไอสัตว์ได้ control spirit ด้วยได้คิสเนะอีกใครได้ทำนี้ไปอิ่มเอาตรงผมมองว่าคุ้มนะ ผมมองว่าคุ้มนะคิสเนะเม็ดหนึ่งเนี่ยมันแพงนะท่านผู้ชมผมบอกก่อน จริงๆคุ้มมันนี่คือโคตรคุ้มแล้วเอาจริงอุ้ยใครได้ไปยินดีด้วยสัตว์ ใครได้ไปขอแสดงความยินดีเลยจากใจเลยอะ ยินดีด้วยแบบจากใจเลยอะโอ้โหไปครับรหัสต่อไปครับผมรหัสที่2ครับผมนะ ทำการวางคางลีไปเรียบร้อยผมแจกทุกรหัสง่ายๆก็คือรหัสมันจะกระพริบกระพริบกระพริบบอกอยู่ในคลิปนะสังเกตดีๆนะครับผู้ชมง่ายรหัสที่2อุ้ยมีเป็นอะไรอ่ะเคียวตัดอะไรเคียวตัดหญ้าโอ้โหโคตรเท่เฮ้ย โอ้โหเหี้ยเคียวแจ็คโคตรเท่ไอสัตว์6หมัดด้วยแม็กด้วยครับผมนะโอ้โหเยติ โอ้โหแปลงร่างได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โห เยติเหี้ยสุ่ม6หมัดได้เยติสกิลูแตมครับผมนะ โหดจัดท่านผู้ชมเอาจริง ตึงจัดจัดเลยครับผมนะโอ้โหเงิน13เงิน fragment ม่วง22 900ไปดู item เป็นไง item ปุ๊บเข้ามาโอ้โหมีแต่6หมัดสปิริตว่ะแต่แม่งได้เยติไงโจทย์อะ ไอ้เหี้ยเสือกได้ตึงไงเสือกได้เยติตึงท่านผู้ชม บูมเข้ามาครับผมบูมบูมโอ้โหเยติเยติถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าแม่งคุ้มเนี่ยได้เยติแล้วเอาเคียวไปฆ่าคนบูม ซูม บูมอย่างเงี้ย combo อะนึกออกปะ ผมมองว่าแม่งฆ่าคนได้เอางี้แค่นี้แหละผมมองว่าคุ้มนะสำหรับผมนะคุณคิดว่าคุ้มไหมลองบอกผมหน่อยเพราะแม่งได้เยติโอ้โหมีไอ้เชี่ยนี่แม่งมี7หมัดว่ะไอ้คนนี้แม่งตึงว่ะ มึงตึงเหรอ แต่ถ้ามึงสู้กูจริงมึงสู้กูไม่ได้นะไอ้ชั่วมึงสู้กูจริงมึงสู้กูไม่ได้นะโอ้โหเหี้ย7หมัด พลังเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อมึงอยากจะเอากูจริงๆอะเหรอเพื่อน พลังเชียร์เนี่ย มาดิสัตว์ มันก็ไม่กล้าอยู่ดีอะ มึงเดินมาดิ มึงจะเอากูมึงก็มาแค่นั้นแหละ ไม่กล้านะสรุปไม่กล้านะแอคไปงั้นนะครับอุ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิโดนมาดิครับผมของกูเป็นอะไรวะ stat เป็นดาบเฮียเอ้ยชิบหายละยากแล้วลำบากแล้วมึง สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ท่านผู้ชม สู้ไม่ได้ยอมยอมยอมต้องหนีต้องหนี ชิบหายละมีแค่6หมัดกับดาบที่ใช้ได้ โอ้โหแม่งเอากีตาร์มายัดกูอะ เชียร์หนีกันแอบกัน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โดนละโดนละ โดนละโดนละ มันเอายัดมันยัดมามันยัดมา โดนไม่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 เป็นไร ปงไป มันช้าละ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 เราหนีเราหนีเราออกเกมเราออกเกม เราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้บูมหนีครับผม กูต้องหนีครับผมกูสู้ไม่ได้ครับผม มันลากกูมันลากกู ไม่โดนมาครับผู้ชม ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร โอ้ยโดนโดนโดนเยี่ยแม่งบ้าแม่งคลั่งไอสัตว์บอกก่อนหนีก่อน ออกเกมออกเกมยอมยอมมารหัสที่3อันนี้เป็นดาบคู่เนาะคือโหดาบคู่ผมมันก็ไม่ต้องการอะไรละจริงๆถ้าได้ดาบคู่นะผมไม่ต้องการอะไรละชีวิตอะ แค่ดาบคู่ก็อิ่มแล้วกูก็ไล่ฆ่าแล้ว ไม่ต้องแปลงลมแปลงร่างแปลงสร้างแปลงซีหรอกเอาตรงนะ เด้ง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  เฮ้ย ซูชิตะ เฮ้ยผลแก๊ส ผลพระ เฮียอะไรวะเนี่ย นี่มันรหัสตันขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ย ที่นี่มันรหัสตันซันกีเลยนี่หว่าเนี่ย โอ้โหยังมีพลังแห่งซอสลอสแต่ครับผมนะ โอ้โหเชี่ย ท่านผู้ชม คุ้มผมบอกเลยไอเนี้ยโคตรคุ้มเพราะมันมีนี่ไงมีไซบอร์กใช่ป่ะเป็นเผ่า V4 tier 10ด้วยไม่รู้ tier 10หรือเปล่าตอนนี้เป็นพระจันทร์เต็มเขาบอกงงว่ะพิมพ์อะไรวะแล้วก็ไปที่ item หัว item ก็ใช้ได้ stat ใช้ได้เงินหูเงิน120,000เฮียสบายเลยโอเคเดี๋ยวผมไปแปลงร่างกันนะครับผม แปลงร่างตีกันตีกันตีกันนี่น้ำแข็งน้ำแข็งผลน้ำแข็งสแคงลีครับผมนะ ผลน้ำแข็งสแคงลีครับผมนะนี่ ไป มาทำการแปลงร่างกันเลยดีกว่าเฮ้ย เว้ย มาแล้วเว้ยเชี่ย กูมันคือราชาแห่งไซบอร์กซ็อกลีเดมเว้ยฮ่าฮ่าวู้ เอาเว้ยเชี่ยไซบอกซ็อกรีเดมมาดูดิเฮ้ยกูโดนเฮ้ยใจเย็นเพื่อน อย่าฆ่ากูนะเพื่อนเอามันฆ่ากูเฮ้ยมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูไอ้ชั่วมันจะฆ่ากู ไอ้เชี่ยมันจะฆ่ากูวะวัยรุ่น มันจะพุ่งใส่กูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เอากูจริงเหรอวะไอ้สัตว์มึงอยากเอากูจริงเหรอวะเพื่อนมึงอยากเอากูจริงเหรอไอ้สัตว์ ปึ๊บ มึงอยากเอากูจริงเหรอเพื่อน อยากเอาจริงเหรอไอ้สัตว์ ฮึอุ้ยแม่ง tier 10ด้วยไอ้เหี้ย ฟุ้งเข้าไปครับผมเรียบร้อยครับผมนะอุ้ยเอาดิสัตว์เอาดิเหี้ยแม่งไม่ตายว่ามันแข็งจัดเลยวะ วัยรุ่น เชี่ยเฮ้ยแข็งเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยเอากูข้ามตายว่ะ เฮ้ย <laughs> เฮียกูแม่งเล่นแบบตุ๊ดๆกลัวๆเฮียกูชนะเฉย อุ้ยเฮียอะ โอ้ยแม่งมีนี่ด้วยอ่ะดูดิมีไฟฟ้าช็อตด้วยสุกๆโอ้ยเฮีย เอาจริงนะโหดมากผมบอกเลยรหัสเนี่ยโอ้โหกระโดดอย่างนี้ได้ด้วย โหดจัดท่านผู้ชมชอบรหัสนี้ผมชอบอยากเก็บไว้เล่นเองพูดตรงๆนะจากใจเลยรหัสนี้ผมอยากเก็บไว้เล่นเองผมไม่ได้อยากแจกเลยอยากจะเอาไปฆ่าคนดีกว่าเพราะมันฆ่าคนได้ใช่ปะล่ะ อย่างเงี้ย เอาจริงอยากเก็บไว้เล่นเองเลย พูดตรงนะ ดูม่วงเลยอะ เชีย เท่จัดเลย เท่จริงท่านผู้ชม หัวใจม่วงด้วยดูดิ โอ้โหหัวใจม่วงทรงเลดำด้วย เชียชอบอันนี้ชอบมากผมบอกเลยผมประทับใจมากพี่หยีแม่งโหดจริงกดสุ่มให้ผม5รหัสมาแล้ว1รหัสนะครับผมนะอันนี้ครับผมนะเป็นรหัสที่4นะครับผมที่พี่หยีสุ่มมาดูกันว่าจะได้เป็นเรื่องของตึงหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยไอรหัสที่ผมได้ไปที่ผมแจกทุกคนไม่ได้หมดแล้วไปดูด้วยนะว่ามันมีผลถาวรผลอะไรเปล่าอ่ะ ผมไม่แน่ใจไง27 ล้านเงินม่วงแฟลชเมนต์ 54,000 โอ้โห ไอเต็มโอ้โหเสื้อดาบโยรุด้วยโอ้โหแมมมอสกับเวนอมไอหลุดดาบคู่ ชื่อเกือบบ้าเลยอ่ะท่านผู้ชมกูเกือบบ้าเลยอ่ะ โอ้โห ใส่ผ้าพันคอคาโตก่อนเฮียกูจะหลุดว่ะ เฮียยังหลุด ท่านผู้ชม กูจะบ้าไปท่านผู้ชมเอาจริงๆนะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย แม่ง2ตัวแล้วอ่ะท่านผู้ชม V4 2ตัวพี่หยีสุ่มให้5รหัสรอบหน้าผมว่าต้องให้พี่หยีสุ่มอีกว่ะ รอบหน้านะ ผมคิดว่าควรให้พี่หยีสุ่มอีก ให้พี่หยีสุ่มรหัสอีกอ่ะมันจะได้แบบ มี V4 ทั้ง2ตัวสุ่ม5รหัสแม่งได้2ตัวละอิ่มละเฮ้ยหรืออาจจะได้3ตัวลองไปอีกทีป่ะ ลองไปอีกทีป่ะรหัสนี้ใครได้ยินดีด้วยนะรหัสนี้เป็นรหัสที่5ที่พี่หยีสุ่มให้ผมอ่ะดูกัน ได้ไม่ได้ได้ยังไงก็โชว์อย่างนั้นเลยนะเอาตรงๆท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมครับปุ๊บรหัสที่5สกาโตเข้ามาครับผมนะปุ๊บเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ V4 นะครับผมนะแต่เป็นดาบซาเบอร์เซอร์เรดัมครับผมนะผมโอ้โหฟันโลด้าครับผมนะแล้วก็ โอ้โหเงินม่วง 36,000 แล้วก็เงินเขียว13ล้านซาเลเดมครับผมนะอ้าวดาบคู่มันต้องมีดาบคู่อยู่แล้วเนาะโอ้ดาบแต่นี้คือดาบคู่เพียวๆนะ ดาบคู่เพียวๆจริงๆอ่ะแบบดาบคู่เลยอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีน้ำแข็งใช่ไหมน้ำแข็งตื่นลาเดมใช่ป่ะโอ้โห ชอบเลยโอ้โหฮาคิครบเรนโบว์ครบครับผมนะอันนี้ล้น อุ้ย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 เชี่ยหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกด้วยอุ้ยโคตรเท่หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกโคตรเท่ทำใหม่อ่ะเท่มากครับผู้ชม โอ้เท่มากครับผู้ชม เอามาคอสเพลย์เป็นชายชาตรีแห่งท้องทะเลแล้วก็ทำอ่ะนะบุ่มโอ้โหอย่างเงี้ยโกงมากครับผู้ชม โอ้โหโกงมากด้วยอ่ะเท่ด้วยแล้วโกงด้วยท่านผู้ชมแล้วน้ำแข็งอีกอ่ะ combo กับน้ำแข็งอ่ะปุ่มอย่างเงี้ย ดู spear ดิ spear เป็นไงอยู่นี่ spear ผม โอ้โห เป็น combo ได้เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย combo อย่างเงี้ย โอ้ย combo โหดนะอย่างเงี้ยคือโกงมากท่านผู้ชมอย่างเงี้ยคือสนุกนะเล่นกันสนุกฆ่ากันสนุกเลยแล้วแต่คือ5รหัสนี้ชอบไหมยังไงคือลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าชอบไหมหรือว่าคุ้มไหมหรือยังไงลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะกันขอบคุณจากใจจริงนะที่รับดูกันจนจบแล้วเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนอย่าลืมถ้าหากว่าไก่ตันจะต้องแมมมอส .shop นะครับลิงก์ด้านล่าง description นี้ผมทิ้งไว้ให้สวัสดีครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมแจกกันด้านนี้ก็เม้นบอกแล้วกันเดี๋ยวมาแจกอีกนะครับผมนะไอ้เชี่ยขอโทษนะไอ้รอบแรกแม่งมีมันไม่ได้แค่5รหัสอะมี5รหัสอะ23นาทีแล้วนะที่ผมอัดมาเนี่ย23นาทีแล้วอัดมาอยากจะแจกแบบ10รหัส10รหัส10รหัสอย่างเงี้ยมันก็นานไง เหนื่อยด้วยนะครับผมนะ